สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บนดอยนะทุกคน นี่ ผักเสี้ยว เอาไปแกงเนี่ยอร่อยมากทุกคน หายใจอึดอัดหน่อยนะ เนี่ยดู
ในโลกออนไลน์ได้มีกระแสฮือฮาจากคลิปที่มีผู้รับชมอย่างมากในขณะนี้ จนกลายเป็นกระแสไวรัลสำหรับครูหนุ่มคนหนึ่ง ที่เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตแบบสุดๆ เมื่อครูหนุ่มขอรีวิวผักที่อยู่บนดอย ในบริเวณโรงเรียนแห่งหนึ่ง แต่งานนี้ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด บอกมันแน่นเหลือเกิน ซึ่งเรามั่นใจว่าทุกสายตาที่ดูคลิป ไม่มีใครมองผักแม้แต่คนเดียว เรื่องราวความฮาในครั้งนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok ของครูจร โดยคุณครูได้อัปโหลดคลิปที่ตัวเองกำลังจะรีวิวผักเสี้ยว ที่เป็นผักที่โตอยู่ในบริเวณรั้วโรงเรียน ให้กับผู้ที่ติดตามรับชม โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่า คุณครูพยายามอธิบายและเก็บผักเสี้ยวให้ได้รับชมกัน แต่สิ่งที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดในคลิปของคุณครู ก็น่าจะเป็นเสื้อสีกากีของคุณครู ที่ค่อนข้างคับติ้ว จนกระดุมแทบจะปริอยู่แล้ว ภายหลังจากที่คลิปของคุณครูได้แชร์ออกไป ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัล มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านครั้ง ยอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสนหกพัน ครั้ง นอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวเสื้อเครื่องแบบของคุณครูอย่างสนุกสนาน บางก็บอกว่าฉันเอ็นดูชุดครูเหลือเกิน เสื้อกระติ้ว เป้ากางเกงกระขาด ทำไมเรารู้สึกว่าช่วยครูหายใจ ครูกับเสื้อใครสู้ชีวิตมากกว่ากัน รีวิวกระดุมหน่อยค่ะ ทนมาก น่าใช้ตาม หายใจแรงๆไม่ได้นะคะ คุณครูสงสารกระดุม เสื้อของคุณครูสู้ชีวิตมาก เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องรู้จักและถือว่าเป็นอีกคนที่ปั้นดาราดังมาแล้วก็เยอะสำหรับผู้กำกับชื่อดังอย่างพจน์อานนท์แถมยังเป็นนักปั้นที่ไม่เคยตกเทรนเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพยนตร์หรือเป็นข่าวดังๆที่เจ้าตัวออกมาโพสต์อยู่บ่อยๆโดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพจน์อานนท์อีกครั้งโดยได้โพสต์หน้าของดาราชายท่านหนึ่งลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าให้ทายว่าเป็นใครตอนเด็กคือหล่อมากจริงๆยิ่งอ่านคำใบ้บอกเลยรู้ว่าเป็นใครทายซิใครเป็นคนยุคเดียวกับเราโคตรหล่อเลยตอนนั้นเจอที่พาเหรดเป็นหนุ่มแล้วถ้าเจอสมัยหน้าเด็กๆแบบนี้นะไม่พลาดแน่มอสเต่ามดไม่ได้เกิดแน่ขอทางหน่อยปวดเยี่ยวภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิง และเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ตาคือพี่เจมณฑลมากๆ แต่รอยยิ้มคือพี่หนุ่มกรรชัย รูปนี้พี่หนุ่มคล้ายพี่เจมณฑลมากๆ คุณหนุ่มกรรชัย ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ไว้มากมาย หนึ่งเดียวเท่านั้น คุณหนุ่มค่ะ ชายหมวกขาวที่สอนอทองหล่อใช่ไหมคะ คุณพศแต่ดูเหมือนภาพนี้ไม่ได้มีแค่คนไทยว่าเป็นหนุ่มกรรชัย แต่มีหลายคนที่บอกว่าเหมือนเจมณฑลมากๆ แต่บอกเลยว่าพ่อหล่อจริงๆ
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มารีกระถินไปสตาร์บัคส์เราจะรีวิวเฮาเสื้ออย่างมา
ทุกคนเราจะมาชิมกันค่ะย้อนมาไปเลยแล้วสไลด์
ล้ำแต่ขม
ต่อไปเราจะมากิน White Chocolate Brown Muffin Espresso
แล้วก็กระถินสั่งเค้กป๊อปค่ะ
ยูขบแล้วก็เอาให้ฉัน ทำเหมือนไฮโซไฮโซแต่แต่เป็นขี้เดีย
อืม
โอ้โหล้ำจังเลย
ที่ถิ่นวัดตะกี้นะ
โอ้ this is good
โอ้ยหวาน
แล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวฉันกินเอง
อืม
ขนมหวานมันกำลังว่าหวาน
แต่มันหวานเกิน
ก็หวานนี่ง่าย เนอะ
จากกรณีเน็ตไอดอลชื่อดังมะลิกฐินสองสาวฝาแฝดลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ชอบทำคลิป อู้กำเมือง พูดภาษาเหนือใน ติ๊กต็อก บ่อยครั้ง หลายคนเอ็นดูในความน่ารัก และความพยายามพูดภาษาไทยของทั้งคู่สำหรับน้องมะลิและน้องกฐิน ปกติเดินทางมาระหว่างบ้านพ่อที่ประเทศอังกฤษ และบ้านแม่ที่จังหวัดพะเยา ทั้งนี้ทั้งคู่เดินทางมาเที่ยวบ้านเกิดในไทย ในช่วงฤดูหนาวเป็นประจำ ก่อนจะเดินทางกลับอังกฤษในเดือนเมษายนของทุกปีล่าสุดคลิปของมะลิและกฐินกำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังจากทั้งคู่ออกมาอัดคลิป โดยทั้งคู่ได้อู้กำเมือง รีวิวขนมและกาแฟ อู้กำเมือง แต่เอ๊ะ สำเนียงไม่คุ้นเลย ต้องตั้งใจฟัง บางคำก็คำเมือง บางคำก็บริสติชน่าฮักขนาด จนคลิปนี้กลายเป็นไวรัล มียอดเข้าชมเป็นจำนวนมาก ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจความน่ารักของทั้งคู่โดยบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า คุยกันสำเนียงคนพะเยา ยังไงให้สาบริติชเป็นคู่แฝดที่แยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าคนไหนมะลิ คนไหนกฐิน คุณแม่น่ารัก เข้าใจลูกสาวดี ชอบชอบชอบ คนภาคกลางแบบผม ปรับโหมดฟังภาษาเหนือสำเนียงฝรั่งไม่ทันเลย พออยู่ด้วยกัน หลับตาฟัง ยังแยกไม่ออกว่าใครพูด เสียงเหมือนกันอีก พูดไทยก็ได้ พูดเมืองก็ได้ น่ารักขนาดเลยครับติดตามตลอด อู้กำเมืองได้น่าฮักมาก อู้เมืองศัพท์อังกฤษทุกคำ นี่ฉันสับสนอะไรหรือเปล่า ทั้งภาษา ทั้งสำเนียง ทำไมเข้ากันได้หมด ชอบเวลาน้องสองคนเถียงกัน น่ารักดี อีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์ประเทศจีน โดยหญิงสาววัย สามสิบสอง ปี หลังจากเธอแต่งงานใหม่อีกครั้ง แต่สามีใหม่กลับไม่เป็นดั่งหวัง แทบไม่มีอะไรเทียบเท่าสามีเก่าเลย หญิงสาวเล่าว่า เธอและอดีตสามีมีลูกด้วยกันสองคน แต่ทั้งสองเอาแต่ทะเลาะกันโดยเรื่องเล็กๆน้อยๆ และในที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พังทลายลง และนำไปสู่การหย่าร้าง อดีตสามีของเธอเตือนว่าอย่าแต่งงานใหม่เพราะเธออาจไม่มีความสุขเท่าการแต่งงานครั้งแรก เธอมั่นใจว่าความงามของตัวเองจะทำให้มีผู้ชายมากมายมาแข่งขันแย่งชิงหัวใจ และอีกไม่นานเธอจะได้พบคู่ครองที่ดีกว่าอดีตสามี ไม่นานหลังจากการหย่าร้าง เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มรูปหล่อ ทั้งสองตกหลุมรักกัน ตั้งแต่แรกเห็น ฝ่ายชายพูดเก่งอย่างหน้าตาดี ทั้งคู่มีประสบการณ์การหย่าร้างที่คล้ายคลึงกัน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีเรื่องให้พูดคุยกันไม่รู้จบหลังจากการคบหากันได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน แต่ชีวิตแต่งงานไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอจินตนาการ สามีใหม่ของเธอค่อยๆเผยธาตุแท้ออกมา เขาทั้งเกียจค้านและเฉยเมย ทั้งยังไม่ช่วยเธอทำงานบ้านอีกต่อไป ทำให้เธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงอดีตสามี แม้ว่าเขาจะดูธรรมดา แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ทำงานหนักและมีความรับผิดชอบ ในงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เธออดไม่ได้ที่จะระบายให้เพื่อนสนิทฟังว่า สามีคนปัจจุบันของฉันไม่มีอะไรนอกจากความหล่อ เขาไม่มีความสามารถเท่ากับสามีเก่าของฉัน ตอนนี้ฉันเสียใจจริงๆ ทำไมฉันถึงหย่าร้าง หลังจากได้ยินเพื่อนสนิทก็ปลอบใจเธอ พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า การแต่งงานไม่ใช่ของเล่นของเด็ก เธอไม่สามารถมุ่งความสนใจไปที่รูปลักษณ์ภายนอกและความหลงใหลในระยะสั้นเท่านั้น เพื่อให้การแต่งงานประสบความสำเร็จทั้งสองฝ่ายต้องช่วยเหลือกันและอดทนต่อกัน
นี้เท่าไหร่นะคะ
เม็ดละแสนจ้ะเม็ดละแสนจ้ะ
เม็ดละแสนทองจากอินเดีย
จ้ะสีธรรมชาติทั้งหมดเลย
คือวิธีการทำคือมันยากมาก เพราะว่าต้องทอพร้อมกันทั้งหมด สี่ถึงหก คนนะคะ ก็คือต้องแบบเป็นคนรู้ใจกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ คนที่ทำเป็นนะคะ ก็มีน้อยมากๆเลย ดังนั้นถ้าอยากจะดูนะคะ ต้องมาที่สุรินทร์เท่านั้นค่ะ
สำหรับผ้าไหมไทยเป็นผ้าไหมซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากผ้าไหมทั่วไป มีแสงแวววาวเป็นมันเลื่อม เนื้อผ้าฟูไม่เรียบ อ่อนนุ่ม มีน้ำหนัก บางชนิดเป็นปุ่มปม อันเนื่องมาจากระดับคุณภาพ ซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิต แต่ทำให้ได้รับความนิยมของบางกลุ่ม เพราะดูแล้วมีความแปลกตา ผ้าไหมไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรม การแต่งกายที่สืบสานกันมานาน โดยมีแหล่งสำคัญอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนปัจจุบันได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งมีความแตกต่างกันในลวดลายตามเชิงความคิดและวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่น ซึ่งล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปผ้าไหมลายสวยๆงามๆที่หาดูได้ยาก โดยผู้ใช้ TikTok บัญชีรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิป ผ้าไหมเมตรละแสน ได้ทองจากอินเดีย ซึ่งจะเป็นสีธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งเป็นผ้าไหมจากจังหวัดสุรินทร์ จากโรงทอผ้าไหมยกทอง โดยงานทุกชิ้นจะเป็นงาน พรีออเดอร์เท่านั้น จะไม่มีการทำไว้ ซึ่งลวดลายสวยมาก โดยจะมีเหล่าดาราและคนที่มีชื่อเสียงมาสั่งทำเพื่อตัดเป็นชุดเจ้าสาวและชุดออกงาน โดยวิธีทำก็ยากมาก เพราะว่าต้องทอพร้อมกันทั้งหมด สี่ถึงหก คน เป็นงานฝีมือที่ละเอียดมากๆ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป จนกลายเป็นกระแสไวรัลในขณะนี้ บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า สวยสมราคาจริงๆ ของจริงสวยมากๆ เมตรละแสน บอกเลยไม่แพงค่ะ สืบเนื่องจากชาวบ้านเป็นชายอายุ สี่สิบห้า ปี อยู่ที่อำเภอภูเรือ ได้เก็บเห็ดละโงกห้าดอก โดยนำมาย่างกิน จากนั้นเกิดอาการป่วย รักษาอยู่โรงพยาบาลภูเรือ ส่งต่อมายังโรงพยาบาลเลย และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเลย ซึ่งเป็นรายแรกในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีชาวบ้านมันขาว จังหวัดเลย พากันไปเก็บเห็ด แล้วนำมาประกอบอาหารรับประทานกัน แล้วมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน นำส่งโรงพยาบาล เก้า ราย และเสียชีวิตต่อมาที่โรงพยาบาล หนึ่ง ราย เนื่องจากตับและไตวายฉับพลัน ล่าสุด แพทย์หญิงรัศมีแขจงธรรม แพทย์อายุรกรรม โรงพยาบาลเลย กล่าวว่าในช่วงนี้สภาพอากาศเป็นใจ กับการเกิดผลผลิตทางธรรมชาติ ที่เป็นที่ต้องการของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นเห็ดป่า ซึ่งการเก็บเห็ดหน้าฝนต้องระวัง เพราะอาจเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากการเก็บเห็ดพิษ บางชนิดที่มีรูปร่าง หน้าตาคล้ายเห็ดกินได้ อยากฝากเตือนประชาชนที่เก็บเห็ดป่าต้องตรวจสอบให้ดี การรักษาเมื่อรับประทานเห็ดพิษ หากเริ่มมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย หลังรับประทานอาหารเห็ดนานกว่า หก ชั่วโมง ต้องรีบไปพบแพทย์ สำหรับเห็ดละโงก เรียกอีกชื่อว่าเห็ดไข่ห่าน มีราคาแพง นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลาย ในภาคเหนือและภาคอีสาน เห็ดละโงกนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู เห็ดละงาก หรือเห็ดละโงกหิน หนึ่งในเห็ดพิษที่รุนแรงถึงชีวิต มีผลต่อตับไต ระบบประสาท ระบบหายใจ คนที่กินเข้าไปจะมีอาการเสียชีวิตใน สี่ถึงสิบ ชั่วโมง ซึ่งเมื่อนำมาเทียบกันแล้ว เห็ดทั้งสองชนิด มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันจนแทบแยกไม่ออก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กลายเป็นขวัญใจหนุ่มๆไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนน ดลยา สุตานันท์ นางฟ้านักวิ่งชาวลำพูน ที่มักจะโพสต์ภาพน่ารักน่ารักให้ใครหลายคนต้องหลงเธอที่สวยเซ็กซี่ จนทำให้เส้นทางวิ่งทุกสายกลายเป็นสีชมพู และยังทำให้ใครหลายคนอยากลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เห็นตัวเล็กน่ารักอย่างนี้ น้องแนน เธอเป็นขาลุยและรักการออกกำลังกายเอามากๆ จนทำให้มีรูปร่างที่สวยและเซ็กซี่อย่างที่เห็น โดยล่าสุดเธอทำเอาโซเชียลเดือดอีกครั้งกับทริปเดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์ที่หลายคนกดไลค์กดแชร์กันอย่างกระจายกับชุดบิกินี่ของเธอที่ต้องบอกว่าหุ่นดีมากๆ สำหรับจุดเริ่มต้นของดอลลี่คืออยากดูแลร่างกายจึงตัดสินใจออกมาวิ่งระยะสั้นๆ เริ่มจาก หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นก็เริ่มไปศึกษาเทคนิคตามเพจวิ่งต่างๆ และเริ่มกลับมาซ้อมจนทำให้วิ่งได้ระยะเพิ่มมากขึ้นทีละนิด ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดหลังจากเริ่มวิ่งอย่างจริงจัง ก็คือร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น และนอนหลับง่ายขึ้น นอกจากนี้การวิ่งยังทำให้เรามีพื้นที่ฐานที่ดีสำหรับการเล่นกีฬาหลายๆประเภท เราจะพร้อมทั้งเรื่องสภาพร่างกาย กล้ามเนื้อ และระบบหายใจ จนปัจจุบันสามารถพิชิตมาราธอนแรกได้สำเร็จในการแข่งขันโตเกียวมาราธอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นอกจากนี้เธอยังเผยมุมมองของการตัดสินใจออกมาวิ่งว่า นอกจากจะได้เรื่องของสุขภาพที่ดีแล้ว เธอได้เพื่อนในวงการมากมาย ได้สังคมใหม่ๆอีกด้วย ส่วนใครที่อยากติดตามเธอแบบใกล้ชิด ก็สามารถไปติดตามได้ที่ทางด้าน Facebook และ ไอ จี โดยเธอมักจะโพสต์รูปเซ็กซี่ลงในโซเชียลอยู่บ่อยๆ